สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มารีวิวการต่อลำโพงครับ ต่อแบบไม่ให้ดอกมันขาดเร็วนะครับ ให้มันทำงานพร้อมกัน อันนี้จะเป็นขั้วลบครับ อันนี้เป็นขั้วลบออกจากสเปคคอนครับ ด้านหลัง ด้านหลังสเปคคอน อันนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เห็นไหมครับ ลบจะเข้าของดอกนี้ครับ บวกจะเข้าของ ดอกนี้ครับ นี่ก็ต่อ Y หากันปกตินะครับสองดอกเนี่ย เวลามันทำงานมันก็จะลบก็จะวิ่งมานี่ครับ บวกก็จะวิ่งมานี่ เป็นการแบ่งกระแสครับ แบ่งวัตต์ให้มันเท่ากันนะครับ คือไว้มันก็จะทำงานพร้อมกันนะครับ มันจะไม่ขาดฝั่งนี้ก่อนนะครับ ถ้าขาดมันก็จะขาดไปพร้อมกัน ผมเคยต่อแบบพ่วงของใครของมันนะครับ มันก็จะ ขาดครับ ตัวนี้จะขาดก่อน แล้วตัวนี้ก็จะขาดมาตามครับ อันนี้ก็เป็น ดอก400 วัตต์นะครับ แม่เหล็ก 145 ครับ ตัวนี้ซื้อมา500 กว่าบาท อันนี้ซ่อมแล้วนะครับ ผมซ่อมเองเนี่ย นี่ ปลาไปกูขันอยู่บ่ ไปบ่ อันนี้คือไม้ดามนะครับ ดาม ก็ประมาณนี้ครับ ไปจังโมงจังน้อยบ่ ไป10 โมง ส่วนตัวนี้ก็ดอก คาเนะครับ อันนี้คือหัวมันเละนะครับ ไม่ได้ใส่หมวกอันนี้ก็ซ่อมเหมือนกันครับซ่อมเอง นี่ก็ดอก MS 300 วัตต์ นี่ก็ต่อเหมือนกันครับ ด้านในต่อเหมือนกันกับตู้นี้เลย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ก็หุ้มผ้าแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ครับตัวนี้ หุ้มไปก็สวยงาม นี่ก็มาแนะนำ การต่อครับแบบคร่าวๆครับ ประมาณนี้ครับ พี่ๆลองไปใช้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพอร์ตครับตรงกลาง ผมใช้ไม้นี้นะทุกคน ไม้อัด650ตอนนี้ก็ผ่านงานมาเยอะแล้วครับ ประมาณ 60-70 งานแล้วมั้งเละหมดแล้ว ยังไม่ได้โปะทำใหม่ครับ นี่ก็ แก้ตู้ไว้ครับจากเดิม ก็ขยับไปไม่เยอะครับความถี่ก็ขยับไม่เยอะครับ นี่ผมก็วัดคำนวณแล้วว่ามัน จะความถี่จะเคลื่อนเยอะไหมครับ มันจะบางเยอะไหมหรือว่าหนาเยอะไหมขยับ มานิ้วครึ่งครับ ก็จะได้ประมาณนี้จะได้ใส่อันนี้ได้ เนี่ย ใช้แม็กยิงนะครับแม็กยิงเอา ไม้ก็ซื้อมา450ครับอันนี้ทำโครงเรียบร้อย ประมาณนี้นะทุกคนก็ ขอบคุณมากครับก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับ นี่ก็ต่อเทสให้ดูนะครับมันต้อง เอานี้ลอดมานะลอดข้างล่างอันนี้ลืมลอด ไปแล้วครับ